สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะชื่นจะมาแนะนำวิธีรักตัวเองแบบเร่งด่วนค่ะ และการที่เราอะรักตัวเองนะคะ แบบเร่งด่วนเนี่ยมันจะช่วยเราได้มากๆเลยค่ะ ในเวลาที่เราอะค่ะ ท้อแล้วก็ในเวลาที่เราไม่เห็นคุณค่าของเราชัดเจนนะคะ และนั่นนะคะคือเราจะต้องมารักตัวเองค่ะ แล้วการรักตัวเองที่ดีและยอดเยี่ยมมากๆ และเร่งด่วนได้เร็วนะก็คือการขอบคุณค่ะ ขอบคุณตัวเราเองนะคะไปเรื่อยๆ และการขอบคุณที่แบบว่าจะเข้าถึงได้เร็วขึ้นก็คือการที่เราอะคุยกับกระจกค่ะ มองกระจกเข้าไปนะคะ แล้วก็ขอบคุณขอบคุณ ขอบคุณเราตลอดเวลาเลยค่ะ จนกว่าเราจะเห็นคุณค่าในตัวเราชัดเจนค่ะ และเมื่อเราขอบคุณจนเห็นคุณค่าในตัวเราชัดเจน เราจะรักตัวเองได้มากๆ และเราก็จะ เห็นว่าเราอะค่ะมีประสิทธิภาพและมีสิ่งที่ดีๆรอเราอยู่ในการรักตัวเองค่ะ และเพื่อนๆจะค้นหาศักยภาพของตัวเองได้จากการรักตัวเองมากๆ และเราอะค่ะก็จะไม่วิ่งโหยหาความรักจากเอ่อข้างนอก และเราก็จะไม่คาดหวังกับความรักข้างนอกค่ะ เพราะเรารัก ตัวเองได้มากพอและอบอุ่นมากพอที่ใจเราอะค่ะจะเห็นคุณค่าในตัวเราชัดเจนนะคะ ก็ฝากไว้กับเพื่อนๆด้วยค่ะ รีบมารักตัวเองเร็วๆนะคะ Love love ค่ะ